สวัสดีค่ะ ชื่อพันธพัฒน์นะคะ เป็นผู้อำนวยการกองของกบพนะคะ และวันนี้ที่เรามาเราจะมาพูดถึงการบริหารจัดการข้อมูล Meter RCK กันนะคะ Meter RCK ก็คือตำแหน่งมิเตอร์ที่ต้องถูกสำรวจใหม่ในฐานข้อมูล จี เอส ซึ่งปัจจุบันในฐานข้อมูล จี เอส เรามี Meter RCK ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัว และจะมีทั้ง สิบแปด เขต แต่ตอนนี้มี สอง เขตที่เราสามารถกำจัดออกไปเป็นศูนย์ได้แล้วก็คือเขตยานนาวาและก็เขตบางขุนเทียนค่ะทำไมเราต้องมาบริหารจัดการ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย Meter RCK มันก็จะอยู่หลอกหลอนเราไปแบบเนี้ยชั่วนาตาปี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ แล้วมันจะทำให้ output ที่ออกมาได้ มันไม่สมบูรณ์แบบ มันผิดเพี้ยนไปอะค่ะ ก็เลยต้องมากำจัดตรงนี้ออกไปให้มันถูกต้องการบริหารจัดการก็คือสิ่งที่พี่ทำตอนแรกก็คือว่าต้องขอความร่วมมือกับแผนกปจของแต่ละเขต ซึ่งหลังจากนั้นพี่ก็ต้องไปเจรจากับหัวหน้าแผนกปจ หลังจากนั้นพี่ก็ต้องไปเจรจากับผู้อำนวยการกองของกองรายได้ และพี่ก็ไปเจรจากับผู้ช่วยเขต ซึ่งจะได้ให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมากำจัด RCK กัน ซึ่งต้องขอบคุณทั้งแผนกปจผู้อำนวยการกองและก็ช่วยเขตมากเลยที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ข้อสองก็คือว่าพี่ก็ต้องจัดตั้งทีมงานอัปเดตของทางกบพด้วย ซึ่งพี่ก็ต้องไปเจรจากับน้องๆว่าพี่จะทำโครงการแบบนี้น้องๆเห็นดีกับพี่ด้วยไหม ถ้าเห็นดีด้วยเราต้องเจอศึกหนักกันหน่อยนะ แต่น้องๆก็น่ารักมากให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ และสุดท้ายก็คือว่าเราก็มีแดชบอร์ดในการติดตามนะคะ ทั้งฝั่งของทางกบพและทางฝั่งของแผนกปจของเขตอะค่ะความท้าทายของงานนี้จริงๆคือพี่รู้สึกว่าความเชื่อมั่น คือพี่เชื่อมั่นของพี่คนเดียวเลยนะมาตลอดเวลาเลยว่าพี่สามารถกำจัด RCK ไปได้ แต่ลำพังพี่คนเดียวอะพี่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็เริ่มคิดโครงการนี้ของพี่ พี่ก็ไปเจรจาอย่างที่บอกว่า พี่ต้องไปเจรจากับทางแผนกปจ เพื่อที่จะเข้าใจว่า เออทำไมเราถึงจะต้องไปกำจัด RCK ตรงนี้ แล้วสิ่งที่เขตจะได้รับประโยชน์ของมันคืออะไร และพี่ก็ต้องมาคุยกับน้องๆในทีมพี่เองด้วยว่า งานที่โครงการนี้ทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันกับพี่ไหม มันยากนะ มันท้าทายนะ แต่ถ้าทำได้เนี่ยอนาคตอ่ะ จี ไอ เอส คือดีมากเลย แล้วก็สุดท้ายก็ต้องบอกว่ามันต้องอดทนกว่ามาถึงตรงนี้ได้อ่ะ มันไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วทำเสร็จ มันผ่านการลองผิดลองถูก จนเราได้โมเดลที่ถูกต้องเป็น best practice ที่ดี ก็คือที่ใช้กับเขตบางขุนเทียน แผนต่อยอดอะพี่อะคิดคิดเลย แล้วก็พี่ก็พยายามที่จะทำแต่สุดท้ายอะเราจะทำคนเดียวไม่ได้ เขตของ สิบหก เขตก็ต้องให้ความร่วมมือกับพี่ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าทั้ง สิบหก เขตให้ความร่วมมือ เราก็จะเอา role model ที่เราใช้กับบางขุนเทียนไปใช้กับอีก สิบหก เขตที่เหลือ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าทุกคนให้ความร่วมมือภายใน หนึ่ง เดือน RCK ทั้ง หมื่นเจ็ดพัน ตัวมันจะจบสิ้นไปในทันทีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ